สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับเลยอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เค ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับ อ่าเขาจะมีเรานะครับใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับอ่าเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่าพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับอ่ะเข้ามาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามนะครับอ่ะรับประกันสามสิบวันตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่ะในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานเนี่ยจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่า Instagram กันเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามกี่คนนะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่าเราบทได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับอ่าแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์ IG นะครับหรือว่า Instagram ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าอ่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วอาจเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอ่าและยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับด้านล่างนี่ครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับหรือจะบันทึกรูปภาพไปสแกนก็ได้นี่ครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับอ่ะแล้วก็ตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอันนี้ อ่าในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะมีอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดผู้ติดตามขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับอ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาไลน์นะครับก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ